ปีคริสตศักราช 2060 วันที่ทุกคำทำนายบอกว่า มนุษยชาติใกล้ถึงจุดสิ้นสุด แต่มี 7 คนที่ได้รับสัญญาณจากอนาคตให้ข้ามกาลเวลา เพื่อหาทางรอดสุดท้ายของโลก คำถามที่มนุษย์ไม่เคยกล้าถาม และพาเราก้าวข้ามความกลัว เตรียมตัวเดินทางเพื่อหาคำตอบเพียงหนึ่งเดียว 2060 Mothership Talk Stage ก่อนวันสิ้นโลก 17 มกราคม 2026 ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ทาง The Concert
Holy Grail หรือว่าจอกศักดิ์สิทธิ์ครับเป็นหนึ่งในวัตถุโบราณที่ชาวคริสต์ทั่วโลกนั้นรวมไปถึงนักทฤษฎีสมคบคิดต่างมักจะพูดถึงแล้วก็แลกเปลี่ยนกันเกี่ยวกับมันอยู่เสมอนะครับมันถือเป็นวัตถุจากประวัติของพระเยซูที่ถูกตามหามากที่สุดชิ้นหนึ่งครับและหลังจากผ่านมาจนถึงปี 2025 นี้มีจอกที่เชื่อว่าคือชิ้นเดียวกันกับที่พระเยซูใช้ในอาหารค่ำมื้อสุดท้ายมากถึง 5 ชิ้นด้วยกันและ 5 ชิ้นนี้ครับถูกจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ทั่วโลกครับ แต่คำถามก็คือชิ้นไหนที่เป็นของจริง และตำนานของจอกศักดิ์สิทธิ์นั้นมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรไปฟังเรื่องราวในวันนี้กันครับ Holy Grail ในศาสนาคริสต์คืออะไรครับ
อันนี้ต้องเล่าย้อนไปอีกนิดหนึ่งว่าเมื่อกี้เราพูดถึงหีบพันธสัญญาที่เป็นพันธสัญญาเดิม
อืม ครับ
พอมา Holy Grail เนี่ยเป็นพันธสัญญาใหม่คือ
อืม
เหมือนตัดจบพระเยซูมาแล้วพระเยซูเนี่ยตอนมานี่ก็จะมีความสลับซับซ้อนคือถ้าเกิดว่าในแง่ทางประวัติศาสตร์ก็ถือว่าเป็นคนคนหนึ่งเป็นชาวยิวคนหนึ่งและการที่ออกสอนศาสนาแต่ถ้าเกิดในความเชื่อของคริสตชนที่เป็นคาทอลิกหรือนิกายอื่นๆเนี่ยเชื่อว่าพระเยซูคือหนึ่งในพระเจ้าพระเจ้าของคริสต์เนี่ยจะมี3หนึ่งเดียวแต่แบ่งเป็น3พระบุคคลคือพระบิดาพระบุตรแล้วก็พระจิต
พระเยซูมาละ อืม อ๋อ ครับ
พระเยซูเนี่ยคือพระบุตรหนึ่งเดียวที่ลงมารับสภาพมนุษย์เพื่อไถ่บาป
อือฮึ
ไถ่บาปที่อาดัมกับเอวาเคยทำไว้เมื่อ ปฐมกาลที่เราเคยได้ยินตำนานว่ากินผลไม้ต้องห้าม
กินแอปเปิล อืม
ซึ่งที่จริงเนี่ยตำนานนี้มันไม่ใช่ว่ากินผลไม้หรอกมันเป็นการสื่อว่ามนุษย์ทำบาปนะ
อา
มันเป็นการที่จะบอกเราแค่นั้นแหละว่ามนุษย์ทำบาปแต่
อืม
เวลาเราอ่านเราต้องอ่านแบบรูปแบบวรรณกรรม
อืมอืม
ของคนยุคนั้นที่เขาต้องการเปรียบเปรย
อืม
นะฮะ พอพระเยซูที่เชื่อว่าเป็นพระบุตรพระเจ้าประสูติออกมาแล้วเนี่ยก็ออกประกาศศาสนา
อืม
และต้องทำภารกิจสำคัญที่สุดคือการตายบนไม้กางเขน
อืม ก็คือการไถ่บาป
คือการไถ่บาปตรงนั้นซึ่ง มันจะนำมาสู่ความสำคัญของ Holy Grail ตรงนี้
อืม
คือการไถ่บาปเนี่ยเขาถือว่าเป็นการถวายบูชาที่สำคัญที่สุด
อืม
สมัยก่อนพวกคนอิสราเอลเนี่ยเขาจะเอาแพะแกะธัญญาหารทั้งหลายเนี่ยไปที่พระวิหารไปเผาไฟถวายพระเจ้า
อืม อื
นั่นไม่ใช่เครื่องบูชาที่สำคัญ เพราะเครื่องบูชาที่สำคัญที่สุดจะกลายเป็นตัวของพระเยซูเองที่เป็นเหมือนลูกแกะบูชายัญ
อา
แต่ทีเนี้ยพระเยซูต้องการให้การถวายตัวบนไม้กางเขนเนี่ยเป็นปัจจุบันอยู่เสมอในอนาคต
อืม
จึงทำการตั้งสิ่งที่เรียกว่าศีลมหาสนิทใน The Last Supper
อืม
คือตอนกินอาหารกันอยู่ในอัครสาวกอีก12คนรวมพระเยซูเป็น13นะฮะที่กลายเป็นอาถรรพ์เลข13อะไรกันก็ตามเนี่ยนะฮะ
<chuckles> อืม
พระเยซูหยิบปังปังนี่เรียกว่าเป็นปังไร้เชื้อแล้ว
ปังก็คือขนมปัง
ขนมปังฮะแต่ไม่ใช่ขนมปังที่เป็นเบรดอย่างที่เรากินเป็นก้อนฟูๆนะอันนี้เป็นขนมปังที่ทำจากแป้งสาลีกับน้ำเท่านั้น
อาๆๆ อา
จะมีความคล้ายๆผมพูดรสสัมผัสไม่ถูกคล้ายๆเวเฟอร์นิดนึงเวเฟอร์บางๆนะฮะ
อือฮึ
ท่านหยิบขึ้นแล้วบอกว่านี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน
อืม
ทำให้ปังนั้นเนี่ยเปลี่ยนสสารจาก ขนมปังกลายเป็นพระกายของพระเยซูที่จะมอบให้มนุษย์
อืม
อันนี้มันเป็นการเหมือนตรึงกางเขนล่วงหน้า
อืม
ในมื้ออาหารค่ำสุดท้าย
ครับ
เสร็จแล้วก็หยิบ Holy Grail นั่นแหละฮะจอกน้ำขึ้นมาแล้วบอกว่านี่เป็นถ้วยโลหิตของเรา
อืม อืม
โลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่ ที่จะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปของท่าน
อืม
แล้วก็สั่งว่าจงทำดังนี้เพื่อระลึกถึงเราและท่านก็ยื่นถ้วยเหล้าองุ่น
อือฮึ
บางทีเขาเรียกว่าไวน์กันก็มีแต่
อา
คนที่เป็นคริสต์ก็จะเรียกว่าเหล้าองุ่นกันซึ่งความหมายเดียวกันนะฮะ
โอเค อา
แล้วก็ยื่นให้บรรดาศิษย์เอาไปดื่ม
อืม
นั่นคือการที่ยื่นเนื้อกับเลือดของตัวเอง
อืม
ให้กับทุกคน
อืม
มันเป็นการตรึงกางเขนล่วงหน้า เพราะว่าพอวันรุ่งขึ้นคือวันศุกร์คือตอนเช้าพระองค์โดนจับตัวโดนทรยศโดนจับตัวแล้วก็ถูกตรึงกางเขนสิ้นพระชนม์มันคือสิ่งที่ทำล่วงหน้าไว้ในมื้ออาหารเนี่ยมอบเลือดกับเนื้อขึ้นไปมอบจริงๆบนไม้กางเขน
อืม ครับ ครับ อือฮึ
อันนี้เป็นความเชื่อของคริสตชนและมันทำให้การเลี้ยงอาหารค่ำเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากๆสำหรับความเชื่อของคนที่เป็นคริสต์
อือฮึ อือฮึ
มันถือว่านั่นคือการตั้งศีลมหาสนิททุกวันนี้เวลาคนคริสต์ไปวัดวันอาทิตย์หรือไปโบสถ์นะฮะ
อืม
เขาจะมีการระลึกถึงเหตุการณ์นี้ที่ยกปังขึ้นยกเหล้าองุ่นขึ้นแล้วกล่าวคำเดียวกับพระเยซูซึ่งความเชื่อเนี่ยปังและเหล้าองุ่นจะกลายเป็นพระกายและพระโลหิต อันนี้เป็นความเชื่อแบบคนไทยอาจจะไม่ชินแต่สำหรับชาวคริสต์เนี่ยคือไม่ใช่สัญลักษณ์แต่คือเลือดและเนื้อจริงๆที่
อืม อ๋อ
ได้รับออกมานะฮะ
อาโอเค
แล้ว มันเลยทำให้ ตัวจอกศักดิ์สิทธิ์อันนั้นแหละมีความหมายมากๆเพราะว่าปังเนี่ยคงไปหาไม่ได้น่าจะกินกันหมดแล้วใช่ไหมฮะแต่จอกเนี่ยสำคัญมากๆถือว่านั่นคือการตั้งศีลมหาสนิทและเป็นการตั้งศีลบวชบาทหลวงเนี่ยนะฮะ
อาโอเค อืม อือฮึ
เพราะว่าตอนท่านยกขึ้นเนี่ยท่านบอกว่าทำดังนี้เพื่อระลึกถึงเรา
อืม
หมายถึงให้คนที่จะเป็นบาทหลวงในภายหน้าทำแบบนี้เพื่อระลึกถึงพระเยซู
อืม
นะฮะเหตุการณ์นั้นเราเรียกว่าวันพฤหัสบดีศักดิ์สิทธิ์
อือ
แล้วทุกวันนี้ก็ยังเฉลิมฉลองเป็นวันบังคับที่ใหญ่โตมากๆจนถึงปัจจุบันอันนี้อาจจะเป็นในแง่มุมของเชิงประวัติศาสตร์แล้วก็ตัวคัมภีร์ที่สื่อให้เห็นว่า มันเป็นมากกว่า The Last Supper ธรรมดาแต่
อืม
มันคือบ่อเกิดของความศักดิ์สิทธิ์ของพระศาสนาจักรจนถึงปัจจุบัน
อืม แล้วสิ่งที่ซ่อนอยู่ก็คือมันมีเรื่องของแนวทางการปฏิบัติ
ครับผม
ของชาวคริสต์
ใช่ครับ
ที่จะสืบกันต่อมาด้วย
สืบมาก็คือเราทำพิธีนี้ตั้งแต่กลุ่มแรกเลยที่เป็นลูกศิษย์จนถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณ
อืม
2,000 ปีแล้วพิธีนี้เราทำมาโดยไม่เคยขาดเลย
ครับผมแต่ในมุมของนักทฤษฎีสมคบคิดครับเขาเชื่อว่าจอกนี้เนี่ยมันมีพลังในการรักษาโรคได้มีพลังในการเยียวยาได้ถ้าใครเอาไปใส่เหล้าองุ่นหรือว่าไวน์ดื่มเนี่ย จะสามารถรักษาโรครวมถึงเป็นอมตะได้ด้วยเหรอครับ
อันนี้เป็นความเชื่อที่ มนุษย์เรานี่ผมใช้คำนี้แล้วกันว่าเราพยายามแสวงหาความเป็นอมตะกันมาทุกยุคอยู่แล้วในทุกวัฒนธรรม
<laughs> ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในยุคหนึ่งที่พระเยซูเนี่ยน่าจะเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลที่สุดในโลก
อือฮึ
ถ้าท่านเป็นเจ้าของถ้วยอันนั้นเนี่ยมันจะมีอะไรล่ะที่จะเป็นอมตะกับมนุษย์ได้นอกจากถ้วยใบนั้นใช่ไหมผมมองในทฤษฎีแบบนี้
อือฮึอือฮึ ครับซึ่งวันนี้ครับผมมีรูปของวัตถุที่เราเชื่อว่าอาจจะเป็นจอกศักดิ์สิทธิ์แล้วกันซึ่งมีอยู่จำนวน5ชิ้นและวัตถุเหล่านี้อยู่ในมิวเซียมทั่วโลกฮะ เคยถูกอ้างว่าเป็นจอกแรกที่ถูกพระเยซูนั้นใช้ทำพิธีแบบที่พี่วัดเล่ามาผมเปิดดูจอกแรกก่อนแล้วกันนะครับนี่ฮะชิ้นนี้มีชื่อว่าวาเลนเซียชาลีสครับอยู่ในวิหารคาทอลิกประจำเมืองวาเลนเซียที่ประเทศสเปนครับชิ้นที่2ชื่อว่า Nantios Cup ครับอันนี้ลักษณะไม่เหมือนกับจอกแรกเลยนะครับแสดงอยู่ในหอสมุดแห่งชาติเวลส์ครับ ชิ้นที่3ครับชื่อว่าเจนัวชาลีสครับอันนี้จัดอยู่ในพิพิธภัณฑ์สมบัติของเจนัวประเทศอิตาลีครับ3แล้วนะครับเดี๋ยวให้พี่วัดลองพินิจพิเคราะห์นะครับทั้ง3จอกก่อนจอกที่4ครับชื่อว่า Antioch Chalice ครับอันนี้จัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์ศิลปะแห่งนิวยอร์กครับแล้วก็จอกสุดท้ายครับ Chalice of Dona Urraca ครับอันนี้อยู่ในโบสถ์ประจำเมืองลีอองประเทศสเปนครับ5ชิ้นนี้ครับ จะมีชิ้นไหนที่ดูใกล้เคียงกับการเป็นจอกศักดิ์สิทธิ์ไหมครับไล่ไปเลยก็ได้พี่วัด
อันนี้ดูยากอันนี้ผมมองว่าแพงไปเพราะว่า ถ้าพูดกันตรงๆตามประวัติพระเยซูท่านจน
ในช่วงเวลา
ในช่วงเวลาท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านเป็นแค่ลูกช่างไม้ที่ออกประกาศศาสนาแล้วบรรดาคนรอบตัวนี่ก็คือชาวประมงบ้างคนเก็บภาษีบ้าง
อ่าฮะ อ่า
มันเป็นสัญลักษณ์ว่า คนจนๆพวกนี้คือคนที่เข้าสู่พระอาณาจักร
อืม
นะฮะ ผมมองว่า
เพราะฉะนั้น 1กับ5นี่ดูรวยมากนะฮะ
1กับ 5นี่ดูรวยมากเลยนะครับ
อืม รวมถึง4ด้วยผมว่ามีการแกะสลักแบบ
รวมถึง 4
อืม
คือถ้าเกิดถามว่ามองผมเนี่ย ในคืนที่กินเลี้ยงปัสกาแต่ตอนแรกท่านไม่มีที่กินข้าวเลยนะ
อืม
เราเรียกเหตุการณ์ว่าการกินเลี้ยงปัสกามันเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองของชาวยิว
ครับ
นะฮะท่านบอกว่าให้เดินเข้าไปในเมืองแล้วแวะบ้านหลังแรก
อืม
ถามว่าที่กินปัสกาอยู่ไหนนั่นแหละเขาจะพาไปอาจจะเป็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์บางอย่างที่ว่าเจ้าของบ้านจะเตรียมที่ให้อัตโนมัตินะฮะ
<chuckles> อืม
ซึ่งถามว่าอันไหนเป็นไปได้สุดการกินเลี้ยงครั้งนี้เป็นไม่ใช่การกินเลี้ยงปกติมันเป็นการกินเลี้ยงทางศาสนาด้วย
อืม
ผมมองว่าอันแรกเนี่ยน่าจะเป็นของแพงเกินไป
อือฮึ
นะฮะ อันที่2น่าจะใส่เหล้าไม่ได้ ทรงแปลกมาก
อืม
อันที่เป็นไปได้สุดเนี่ยผมมองว่าคืออันที่ 4อันที่4ก็คือ
อ๋อเหรอฮะ
Antioch Chalice นะฮะมันดูไม่แพงมากนะแต่ด้วยความที่มันมีลวดลายเนี่ยต้องอย่าลืมว่าการกินเลี้ยงนั้นเป็นการประกอบพิธีทางศาสนาด้วย
อืมอืม
การที่จะมีของที่ดูจะมีราคาอยู่บ้างนะฮะซึ่งที่จริงอันนี้สวยเลยแหละ
สวยเลยฮะ
เป็นไปได้ว่าอันนี้อาจจะมีความผมไม่ได้บอกว่าของจริงนะแต่ผมมองว่ามันมีความใกล้เคียงความเป็นจริงมากที่สุด
อืมอืม อืม
เพราะ สุดท้ายแล้วเนี่ย Holy Grail ของจริงน่าจะเป็นแค่จอกน้ำธรรมดาธรรมดาที่อาจจะมีความสวยงามบ้างนะฮะแต่ว่าคงไม่ได้วิจิตรหรูหรามากเกินไป
อืม อืม
นะฮะ
เพราะไม่ได้มีการบรรยายรูปร่างลักษณะหน้าตาเหมือนกับหีบแห่งพันธสัญญาขนาดนั้นด้วยถูกไหมฮะ
ท่านบอกว่า หยิบถ้วยเหล้าองุ่นไว้ในพระหัตถ์ บอกแค่นั้นเลย
อืม
แค่ถ้วยเหล้าองุ่นอย่างเดียวไม่ได้บอกอย่างอื่นเลย
อือฮึ
ซึ่งถามว่าความเป็นจริงแล้วจะกลายเป็นถ้วยดินเผาได้ไหมยังได้เลยด้วยซ้ำเพราะว่า
เออใช่ๆ
ด้วยความที่เต็มไปด้วยห้องนั้นนะ13คนจนทุกคนเลยฮะ
อืมอืม
เป็นไปได้ว่านั่นแหละผมมองว่าจะเป็นถ้วยธรรมดาธรรมดาส่วนอย่างถ้วยที่วิจิตรจะมาเกิดขึ้นในยุคหลังๆ
อืม
ถ้าเกิดใครอยากเห็นอยากให้ลองไปดูตามงานคริสต์มาสก็ได้
ครับ
อย่างถ้าเกิดวัดอัสสัมชัญนี่จะเป็นถ้วยที่
โอ้โฮ
วิจิตรมากๆสืบทอดมาเป็นร้อยปีฮะแต่
สวยมาก ครับ
แน่นอนว่าของพระเยซูเนี่ยเป็น ถ้วยธรรมดาธรรมดา
โอเค ทีนี้ผมจะเอาเฉลยมาฝากพี่วัดด้วยความจริงก็คือ ถึงนักทฤษฎีสมคบคิดเขาจะเสนอ5จอกนี้มาแต่ในความเป็นจริงเขาบอกว่าไม่น่ามีชิ้นไหนที่เป็นจอกศักดิ์สิทธิ์ของจริงเลยครับ และเหตุผลที่ทำให้เป็นแบบนั้นเนี่ยน่าสนใจมากๆคือจอกศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไม่ได้ถูกทำให้ศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่แรก ที่ถูกเขียนเอาไว้ในไบเบิลนะครับ มันเพิ่งถูกทำให้กลายเป็นวัตถุศักดิ์สิทธิ์ที่น่าค้นหาจากเรื่องราวของตำนานกษัตริย์คิงอาเธอร์ซึ่งเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่เราเคยเล่ากันไปแล้วใน EP ที่ 17 นะครับเรื่องที่พอจะสรุปได้เกี่ยวกับตำนานของคิงอาเธอร์ก็คือเป็นงานวรรณกรรม fiction ครับเป็นเรื่องที่ถูกแต่งขึ้นมาทีนี้มันจะเกี่ยวข้องยังไงกับความศักดิ์สิทธิ์นี้คำตอบก็คือคุณโรเบิร์ตเดอโบรอนครับเป็นกวีแล้วก็นักเขียนที่สร้างชื่อเสียงอันโด่งดังให้กับตัวละครอย่างเพอร์ซิวัลหรือว่ากาลาฮัดหรือว่าแลนสลอตซึ่งเราจะคุ้นชื่อว่าพวกเขาคืออัศวินโต๊ะกลมจากตำนานของคิงอาเธอร์คุณโรเบิร์ตเดอโบรอนนี่แหละครับที่เป็นคนเขียนภารกิจการตามหาจอกศักดิ์สิทธิ์ของอัศวินโต๊ะกลมขึ้นมาโดยที่จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นวัตถุที่มีพลังวิเศษอะไรแบบที่หลายคนเข้าใจพูดง่ายๆก็คือเป็นเรื่องที่ถูกแต่งขึ้นมาให้เป็นงานวรรณกรรมนั่นเองโดยเรื่องราวก็คือคุณโรเบิร์ตที่เป็นคนเคร่งศาสนาเนี่ยนะครับเขาศึกษาแล้วก็อ่านไบเบิลเนี่ยเยอะมากหลังจากนักเขียนหลายคนเริ่มสร้างตำนานของกษัตริย์คิงอาเธอร์ตามแบบฉบับของตนเองขึ้นมา คุณโรเบิร์ตเขาก็รู้สึกว่าอยากจะเขียนผลงานด้วยจินตนาการของเขาเองบ้าง ซึ่งแน่นอนครับในช่วงเวลาของยุคกลางยุคนั้นนะครับ ไม่มีเรื่องไหนทำให้ชาวตะวันตกสนใจได้มากเท่ากับการพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในศาสนาคริสต์นั่นก็ทำให้โรเบิร์ตนั้นนำชื่อของโจเซฟแห่งอาริมาเทียครับชายที่บริจาคหลุมฝังศพของพระเยซูหลังจากเหตุการณ์ตรึงกางเขน มาแต่งเรื่องราวเป็นผลงานวรรณกรรม โดยเรื่องราวในฉบับของเขาครับโจเซฟเป็นคนนำจอกที่พระเยซูใช้ในอาหารค่ำมื้อสุดท้ายนั้น มารองเลือดของพระเยซูขณะโดนตรึงบนไม้กางเขน แล้วก็นำไปดื่ม จนมีพลังเหนือมนุษย์ขึ้นมา แล้วก็กลายเป็นนวนิยายการออกผจญภัยตามล่าหาจอกศักดิ์สิทธิ์โดยอัศวินโต๊ะกลมอย่างกาลาฮัดที่มีเพอร์ซิวัลกับแลนสลอตนั้นร่วมออกผจญภัยไปด้วยกัน ซึ่งแน่นอนครับวรรณกรรมอย่างตำนานคิงอาเธอร์ก็ได้กลายเป็นเรื่องเล่าที่คลาสสิกแล้วก็ผู้คนจำนวนหนึ่งนั้นชื่นชอบเรื่องราวนี้ปักใจเชื่อหลายอย่างครับว่าเรื่องราวนี้น่าจะเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์อีกด้วย แต่ก็อย่างที่เราเคยเล่าไปใน EP ของ King Arthur ครับจากการพยายามไล่หาต้นตอในส่วนที่น่าจะเป็นประวัติศาสตร์จริงๆ ก็ฟันธงได้แค่ไม่กี่เรื่องเท่านั้นเอง แม้แต่ตัวตนของกษัตริย์ King Arthur เองก็ยังฟันธงไม่ได้ด้วยซ้ำว่ามีตัวตนอยู่จริงหรือเปล่า แถมในเวอร์ชันแรกๆของตำนาน King Arthur ก็ยังไม่มีเรื่องของอัศวินโต๊ะกลมด้วยซ้ำครับ เพราะฉะนั้น ดูจะเป็นไปได้สูงมากที่เรื่องราวของจอกศักดิ์สิทธิ์ จะไม่ใช่สิ่งที่มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์ หรือว่าถ้าให้สรุปแบบกลางๆ อาจจะพูดว่าตัวจอกอาจจะมีอยู่จริงในประวัติศาสตร์ เพียงแต่คำว่าจอกศักดิ์สิทธิ์หรือว่า Holy Grail นั้น อาจจะเป็นสิ่งที่มนุษย์นั้นแต่งเติมขึ้นมาทางวรรณกรรมของยุคกลาง ไม่ได้เป็นวัตถุที่มีความพิเศษหรือมีความมหัศจรรย์มาตั้งแต่ยุคของพระเยซูแต่อย่างใด
ผมมองว่าเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่า
อืม
สุดท้ายจริงๆเนี่ยในมุมมองของคนที่เป็นคริสตชนนะฮะ
อืม
ความศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้อยู่ที่ตัวจอก
อืม
อยู่ที่เหล้าองุ่นที่อยู่ในนั้น
อืม
เพราะทันทีที่เราใช้คำว่าบาทหลวงนะฮะตอนกล่าวคำสถาปนาศีลมหาสนิทนะรับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกันพูดคำเดียวกับที่พระเยซูตรัสในคืนนั้นเลย
อืม
วินาทีนั้นเนี่ยความเชื่อคือเหล้าองุ่นกลายเป็นพระโลหิต
อืม
แล้วยกขึ้นถวายบูชาแล้วเนี่ยนั่นถือว่าคือของศักดิ์สิทธิ์จริงเพราะนั่นคือพระโลหิตที่แท้จริง
อืม
ถ้วยเหล้าเป็นแค่เพียงของภายนอก
อืม
และต่อให้ ในพิธีกรรมนี้จะใช้จอกของจริง
อืม
หรือจะใช้จอกที่ทำใหม่เมื่อวาน
อืม
เหล้าองุ่นกลายเป็นพระโลหิตที่ศักดิ์สิทธิ์เท่ากันในความเชื่อของคริสตชน
อืม
ผมเลยมองว่าความสำคัญอาจจะไม่ได้อยู่ที่จอกแต่หมายถึงสิ่งที่อยู่ข้างในนั้น
อืม อา ข้อสรุปที่น่าสนใจครับ